สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม็กกัรทัศน์ครับ
สวัสดีคร บ นัทณฐสิทธิ์ครับ
ซีรีส์เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้ก็รู้สึกว่า
โอ้ย ยังไม่อยากให้จบเลย
ใช่ยังไม่อยากให้จบเลยครับผมแต่ว่าก็ยังไงกันมันก็ต้องมาถึงแล้วเนอะแต่ก็ยังดีนะครับที่วัน
<laughs> ใช่
EP จบเนี่ยเราจะได้ไปดูพร้อมกับแฟนๆนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะสามารถซื้อที่
อืม
Ticketmelon นะครับผมอยากให้ไปดูไปพร้อมๆกันนะ EP สุดท้าย
ใช่ครับแล้วก็ระหว่างรอวันที่ 16 นี้ก็ดูย้อนหลัง EP 1-9 ได้เลยนะครับทางไอชีนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
เรียกได้ว่า EP สุดท้าย EP 9คือทำแฟนๆเปียกปอนกันมากเลย
โอ้
โอ้ย
ครับ ครับก็ได้เห็นถึงความรักเนอะและความเป็นห่วงแล้วกันนะครับผมของทั้งสองคนครับผม
ใช่แล้วก็แบบ
ใช่
เราก็ได้รับรู้ว่าแบบในจุดที่แบบคลามในจังหวะชีวิตที่โทรมที่สุดแย่สุดมีใครอยู่ข้างๆเขาบ้างหรือว่าใครดูแลเขาบ้างเนี่ยมันก็เราก็ได้เห็นใน EP นี้เลยครับ
ครับ
เรียกได้ว่าในซีน EP 9นี่คือน้องนัทแบบว่าขาวซีดมากเลย
ใช่
ซีดยันริมฝีปากของผมเลยครับ <laughs> ก็
ใช่ฮะ ซีจริงซีจริง
ไอแต่วันนี้มาแบบชมพูวิงวัง
ซีจริง ใช่แก้มชมพูปากชมพูแน่นอน
พี่แม็กตอนที่เห็นน้องแบบว่าแต่งอย่างนั้นแล้วแบบใจมันตุ้มไหม
โอ้ยรู้สึกว่าป่วยจริง รู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยคนนี้ป่วยมากเลยป่วยไม่ได้ป่วยธรรมดาป่วยมากเลยครับป่วยหนักป่วยหนักผมต้องรีบเข้าไปช่วยละอะไรอย่างงี้
ไอ แบบ ไอ้ก่อนเล่นผมก็ไม่ค่อยรู้สึกป่วยอะไรแต่พอเติมปากอะไรดีเรียบร้อยอ่ะ inner มันมาเองเลยครับความป่วยทุกอย่างมันแบบได้เลย อืม
แล้วน้องนัทเป็นยังไงนอนสบายไหมคะ
หลับด้วย
เอา
หลับด้วยในห้องแอร์ไงเปิดแอร์หลับเลยฮะ
ไอ ไอคือคิวนั้นเราแบบได้นอนเตียงแบบบน ICU แบบค่อนข้างนานมากๆแล้วก็แบบมีหน้ากากออกซิเจนให้ผมด้วยครับก็เลยจะหลับลึกเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าอากาศค่อนข้างบริสุทธิ์แล้วก็ดีมากครับเตียงนิ่มด้วย
แต่เรียกได้ว่ามันมีซีนหนึ่งตอนที่แบบว่าพี่ไทยนอนอยู่แล้วน้องพามาแบบว่า ไปนอนเป็นเพื่อนด้วยบนเตียงอะไรเงี้ยหลายๆคนบอกว่าแบบ
อ่าอ่า
มันเหมือนจะซึ้งแต่มันเศร้ามากเลยนะพี่แม็ก
แต่ว่าแต่ว่าใช่ครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า
มันเป็นความฝันนะเนาะ
มันเป็นซีนเดียวใน EP นี้เลยนะที่รู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกัน
<laughs>
ใช่ครับผมว่าก็
ใช่
อยากขอเข้าไปนอนด้วยสักแป๊บนึงก็ยังดีครับผมใช่
ถึงแม้จะเป็นแค่ความฝันก็ตาม
ถึงแม้จะเป็นแค่จินตนาการความฝันก็ตามใช่
ใช่ครับ
เออน้องนัทเป็นยังไงนะมันแบบ feel ในอารมณ์ตอนที่เราต้องทำอารมณ์อ่ะเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบ
อืม
มันเหมือนจะสุขอ่ะแต่จริงๆมันคือความสุขที่เป็น
ของซีน ไหนครับ
ใช่ใช่
แค่ความฝันน่ะ
อ่า ก็ ทำอารมณ์ไม่ได้ยากอะไรเลยครับมันเป็นเหมือนความฝันของพี่แม็กซ์เนาะซึ่งในความฝันของพี่ไทยเขาเห็นครามเป็นยังไงเราก็เป็นครามในเวอร์ชันนั้นเลยครับ
ครับ
ใช่ ก็ทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วว่าในฝันพี่ไทยคือครามไม่มีอาการป่วยแม้แต่นิดเดียวเลยครับ
แล้ว
ใช่เพราะว่าอยากให้หายไวๆแล้วเป็นห่วงครับ
แค่น่ะ ใช่แต่หน้าตาอย่างเดียว
อย่างสุดท้ายก็ปิดมาในทิ้งให้เปียกปอนอีกเหมือนเดิม
ใช่ ครับ
ทำไม Two Worlds ถึงทำร้ายจิตใจแฟนๆขนาดนี้
อืม
ใช่ก็จริงๆแล้วนิยายนะตัวนิยายก็เป็นอย่างนี้มาครับผมก็รู้สึกเหมือนกับมีความสุขไม่สุขสัก่ทีเหมือนมีความหน่วงอยู่ในใจตลอดเวลาครับผมก็เหมือนกับเป็นซีรีส์ดราม่าเนอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ารอดูติดตาม่ใน
อืม อ่า ใช ใช
EP สุดท้ายดีกว่าว่าจะจบเป็นแบบไหนครับ
ใช่ แบบพวกเราสนุกแบบ enjoy ชอบเล่นกับความรู้สึกคนดูครับก็นี่เลย
ใช่ครับใช่ครับผม
เรียกได้ว่า การทำงานครั้งนี้มันให้อะไรเรามาก
อืม
ครับ
เลยหรือเปล่าพี่แม็กซ์น้องนัท
ใช่ใช่ครับให้สอนอะไรหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆครับแล้วให้ถึงแบบให้ถึงความตั้งใจและกันความขยันว่าเออเนี่ยในการที่เราต้องถ่ายกับธรรมชาติเนี่ยเราต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับให้ความขยันให้บทเรียนต่างๆในการที่เราต้องทำการบ้านให้ดีพอ
ใช่ครับ ครับ
จนกว่าเราจะเข้าแบบถึงวันถ่ายเราต้องเตรียมตัวเตรียมการบ้านทุกอย่างให้แบบพร้อมแล้วอะไรเงี้ยครับผมใช่ๆ
ใช่รู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะเลยครับแล้วก็แบบพอถ่ายเรื่องนี้ก็นะรู้สึกนะโตขึ้นด้วยครับก็
ใช่ ใช่ครับผม
ค่อนข้างแบบ happy
ใช่ครับก็เรื่องนี้ทำให้สามารถเล่น
อืม
drama ได้เก่งขึ้นเยอะครับ
โอ้ใช่ครับ
เรียกได้ว่ามันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของ MaxNat นี่แบบว่าแน่นแฟ้นขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแบบ
อืม
ครับ
มันต้องเจอความลำบากอะไรหลายๆอย่างมาก
อ๋อโอ้โฮใช่ครับตอนในช่วงที่ถ่ายทำนี่คือเราต้องแบบช่วยกันแบบโอ้
อืม
ดูปัดยุงนะครับผมช่วยกันยกของช่วยกันเดินนู่นนี่นั่นแบบว่าเยอะแยะมากมายครับเหมือนเราไป adventure กันในป่าอะไรอย่างเงี้ย่ก็แบบเออสนุกมากครับช่วงนั้นแล้วก็ดีด้วย
ใช วันหนึ่งก็หลายหลายเรื่องราวครับหนึ่งวันใช่
ใช่ใช่ครับ
น้องนัทล่ะเป็นยังไงบ้าง
อา
ครับ
กับเรื่องราวที่เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคกันมามันเหมือนความสัมพันธ์เรากับพี่แม็กก็แบบว่าเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้าง
ใช่ผมก็สนุกนะแบบคือปกตินะกับพี่แม็กก็จะอยู่ตามแบบอาคาร
ใช่
indoor แบบไม่ได้ไปลุยอะไรด้วยกันเยอะไงครับอันนี้ก็เหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่แบบเราได้แบบเหมือนผจญภัยไปด้วยกัน
ใช่
เรียกได้ว่าครั้งนี้จับมือไปลำบากลำบน
แล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
สุดๆครับ
โหแต่ว่าเป็นความลำบากที่สนุกนะครับอ่า
จริง ใช่ครับผมจับมือกันไปเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับลำบากไปด้วยกันครับแล้วก็สบายไปด้วยกันด้วยครับ
มีอะไร <laughs> ใช
ใช่แต่ว่าตอนนอนเตียงสบายอยู่คนเดียวเลยนะตอนห้องนั้นน่ะห้องผู้ป่วยอะ
่ อ๋อ หรือคุณอยากจะป่วยเหมือนน้องคาม
ผมนี่ไปวิ่งในป่าไปหา
ผมให้สิทธิ์พี่ไทยป่วยได้นะ
มาช่วย อ๋อไม่เอาๆเสร็จแล้ว
แต่ว่าเขาก็เรียกเราขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยนะ
อ๋อโอเคอันนั้นก็ความสุขอย่างหนึ่งด้วย
เออ
เอออาจจะต้องถามว่าหมอนข้างดีไหมคะ
ครับ หมอนข้างเหรอครับโอ๊ยกอดเกือบหลับเหมือนกันเพราะว่าสบายครับผมกอดสบายครับผม
เออ เดี๋ยว วัน EP สุดท้ายก็จะเป็นวันครบรอบของฮาร์ดดิสด้วย
ไอ้ใช
โอ้ใช่2ปีครับ
่
บอกเราฮาร์ดดิสหน่อยสิ
2ปีแล้ว
ครับผมก็
ไว้
ขอบอก Harddisk ทุกคนเลยนะครับผมว่าคุณคือแบบกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็เป็นเหมือนกับความรักที่งดงามให้กับพวกเรามากๆครับผมขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็อยากจะบอกรักคาดิสทุกคนครับพวกคุณคือกลุ่มมวลชนมนุษย์ที่น่ารักที่สุดในใจของพวกผมสองคนครับก็
อาใช่ ถูกต้อง
อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับมีอะไรก็ ติดตามพวกเราได้เรื่อยๆครับผมครับอืม
เออ อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยใครยังไม่มีบัตรจับจองได้อยู่ไหม
ใช่ ได้ครับผมก็อย่างใครยังไม่มีบัตรนะครับผมอยากมาดู
อ่า
EP สุดท้ายกับพวกเราสามารถหาซื้อบัตรได้ทาง
ต้องมาอืม
Ticketmelon นะครับผมอยากให้มาดูตอนสุดท้ายไปพร้อมๆกันเนาะว่าบทสรุปของ
ครับ ใช
Two Worlds จะเป็นยังไงนะครับผมก็มาดูด้วยกันเยอะๆนะครับที่สยามพารากอนที่สยามภาวลัยครับ
่ ใช่ครับก็รอเจอทุกคนอยู่นะมาฉลองด้วยกัน
ใช่ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม ขอบคุณครับ